สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง sos skate ซึมซ่า EP 4 สำหรับตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่บูกับหมอเบลพากันมานั่งอยู่ที่ร้านของไซมอน มานั่งดูคลิปที่ไซมอนกับลูกน้องถ่ายกันไว้ตอนเล่นสเก็ต บูก็ตั้งหน้าตั้งตาดูมากและในคลิปไซมอนก็กระโดดท่าจบ โดดแล้วโดดอีกล้มแล้วล้มอีก หมอเบลถึงก็ถามว่าโดดมากี่ครั้งแล้ว ไซมอนก็บอกว่าเป็นพันครั้งแล้ว และไซมอนก็เอาคลิปของนักสเก็ตคนหนึ่งที่เป็นไอดอลของเขามาให้บูดู บอกว่าเมื่อก่อนเขาก็มานั่งดูแบบบูนี่แหละ และทุกครั้งที่พี่ในคลิปทำท่ายากๆได้ เขารู้สึกดีใจด้วยมากๆ แล้วมันก็ทำให้เขาพยายามมาจนถึงตอนนี้ แถมยังสอนให้บูพยายามเข้าแล้วจะทำได้เอง หลังจากนั้นไซมอนก็พาบูมาสอนเล่นสเก็ตอย่างหนักหน่วง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปขอนแก่นเพื่อที่จะไปลานยักษ์ไปถ่ายคลิปท่าจบที่โคตรยากที่นักสเก็ตทุกคนต้องไป แล้วหมอเบลก็มาคอยถ่ายคลิปให้เป็นกำลังใจอยู่ข้างๆ พอบูออกไปข้างนอกหมอเบลก็มานั่งคุยกับไซมอน ไซมอนก็คิดไปเองว่าหมอเบลมีใจให้เขาแล้ว พอหมอเบลถามไซมอนว่าทำไมถึงต้องเป็นที่ลานยักษ์นั่น ไซมอนก็บอกว่าไปที่อื่นลูกน้องเขาก็กระโดดได้เหมือนกัน ตอนนี้เขาแก่แล้วเขาก็เริ่มจะมีปัญหา ปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะโดดได้ไหม เขาอยากทำตอนที่เขายังทำไหว และเขาก็ดีใจที่เขาได้เห็นลูกน้องของเขาเก่งขึ้นทุกวัน แต่ว่าเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะให้แสงในตัวเองดับลง ไซมอนพูดไปก็น้ำตาคลอไป หมอเบลที่เป็นจิตแพทย์อยู่แล้วก็ให้กำลังใจไซมอน ว่าเขาเชื่อไซมอนว่าไซมอนต้องทำได้ เขาเห็นคลิปที่ไซมอนโดดแล้วล้มแล้วก็โดดใหม่มันเท่มากๆ เท่จนเขาอยากจะเล่นเป็นเลย ไซมอนก็เลยอาสาบอกว่าจะสอนให้ แต่หมอเบลก็ไม่เอา สักพักพวกเฟิร์นก็พากันถืออาหารเข้ามาเต็มไปหมด แล้วก็เรียกให้ทุกคนมากินด้วยกัน หมอเบลก็เลยเดินไปบอกบูว่าเขาต้องไปทำงานต่อแล้ว สั่งบูว่าถ้าอยากอยู่ต่อให้กินข้าวเสร็จแล้วก็กินยาด้วยห้ามลืม บูก็มานั่งกินข้าวคุยกับเฟิร์น เฟิร์นก็นั่งซีซาร์เพราะว่ากินของเผ็ดเข้าไป บูเห็นแบบนั้นก็ว่าเฟิร์นว่าดูไม่น่าจะกินเผ็ดไม่เป็นเลย เฟิร์นก็เลยแกล้งเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆบูถามบูว่าหน้าเขาเป็นยังไง บูก็เขินใหญ่บอกว่าเฟิร์นเป็นคนไม่ชอบหลบสายตา ก็เลยคิดว่าต้องกินเผ็ดเก่ง มันเกี่ยวกันตรงไหนก็ไม่รู้ ทั้งคู่ก็นั่งจ้องตากันไปมาจนลูกน้องของไซมอนถึงกับแซว ระหว่างที่เฟิร์นหันไปคุยกับพวกพี่ๆ บูก็หันมาแอบหยิบยา แต่เปิดกระเป๋าเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออก แต่พอเปิดออกเท่านั้นแหละ ไซมอนก็เดินเข้ามาเห็นซองยา แล้วก็หยิบมันขึ้นมาดู พอเห็นว่าเป็นยาต้านเศร้าก็มานั่งสอบสวนบูทันที โดยที่มีทุกคนมาตั้งหน้าตั้งตาฟังอยากรู้อยากเห็นกันใหญ่ ไซมอนถามถึงอาการโรคซึมเศร้าของบู บอกว่าเขาไม่เข้าใจว่าคนที่เป็นโรคนี้มีอะไรที่มันน่าเศร้าถึงกระทำให้อยากฆ่าตัวตาย เฟิร์นที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบห้ามให้ไซมอนหยุดพูด ไซมอนก็บอกว่าเขาพูดจริง อย่างบูมีอะไรน่าเศร้าตรงไหน เรียนก็เรียนดี มีเงินมาจ่ายค่าสเก็ตเขาอีกวันละ500อย่างลูกน้องของเขาหนีออกมาจากบ้านตั้งแต่อายุ15อยู่คนเดียวจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่เคยเห็นน้ำตามันเลยสักหยด เฟิร์นก็เลยบอกว่าให้ไซมอนฟังบูก่อน บูก็เลยอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องของสารเคมีในสมอง ก็เลยต้องหาหมอกินยาออกกำลังกาย เลยทำให้ไซมอนรู้ว่าที่บูมาเล่นสเก็ตเพราะว่าอยากหายจากโรคซึมเศร้า แถมบังคับบูอีกว่าให้มาเล่นสเก็ตกับเขาได้ทุกวันเลย เขาจะรอดูวันที่บูหายดี เป็นคนดีกับเขาเหมือนกันนะเนี่ยทำเอาบูถึงก็ยิ้มออกมาเลย ระหว่างนั้นเองคนสอนแบดก็ทักมาหาบูบอกว่าจะทุ่มนึงแล้วอยู่ที่ไหน บูเห็นแบบนั้นก็รีบขอตัวกลับไปที่สนามแบดทันที ก่อนจะไปเฟิร์นก็ชวนบูไปดู location ที่จะถ่ายคลิปให้ลูกน้องไซมอนพรุ่งนี้ บูบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เขามีนัดกับพ่อ แต่เดี๋ยวเขาจะลองขอพ่อดูก่อน และบูก็รีบกลับอย่างด่วนจีไปสนีจ๋าในสนามพ่อบูก็มาถึงแล้ว เข้ามาถามหาบูกับคนสอนแบด คนสอนแบดก็ได้แต่อึกอักตอบไม่ถูก ทันใดนั้นเองบูก็วิ่งเข้ามาพอดี วิ่งมาหน้าตาตื่น พอสังเกตเห็นว่าตัวบูมีแต่เหงื่อเต็มเลย แต่คนสอนไม่มีเหงื่อสักหยดช่างสังเกตจริงๆ คนสอนก็เลยแถว่าบูไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเหงื่อก็เลยเยอะ ถ้าเล่นบ่อยก็จะฟิตเอง พอบูเลยบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะมาเล่นด้วย บูด้วยความที่ไม่อยากมาเล่นแต่ว่าอยากไปกับเฟิร์นก็เลยโกหกพ่อว่าพรุ่งนี้คนสอนมีนัดแข่งกับเพื่อน พร้อมกับหันไปส่งซิกให้คนสอนจนตาแทบเป็นตะคริวเลย คนสอนแบดก็เลยเล่นไปตามน้ำพ่อบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเชียร์ บูเลยเล่นท่าไม้ตายบอกว่าเขาแอบชอบเพื่อนคนสอน เขาเขินไม่อยากให้พ่อมาเจอพ่อก็เลยยอมแล้วก็พาบูกลับบ้านไปเช้าวันต่อมาบูก็มาหาเฟิร์นเตรียมตัวพร้อมที่จะไปด้วยกัน เฟิร์นก็ถอดหมวกกันน็อกให้บูใส่ เป็นหมวกกันน็อกที่มีหูหวานแหววเลย บอกว่าอยากเห็นบูใส่ บูก็ยอมใส่ไม่ขัดผู้หญิงสักนิด พอเฟิร์นชมว่าน่ารักดีบูก็เขินอีกแล้ว เฟิร์นพาบูมาที่ซ้อมสเก็ตที่หนึ่งบูถามว่าที่เฟิร์นไปโรงเรียนเขาตอนนั้นเพราะไปหาที่ถ่ายคลิปให้พวกไซมอนใช่ไหม เฟิร์นก็บอกว่าใช่ เขาไปเล่นกันยันบนฮวงซุยเลย เฟิร์นถามบูว่ามีที่ไหนที่บูชอบเป็นพิเศษบ้างไหม บูก็เลยบอกว่าบนดาดฟ้าของโรงเรียน มันเป็นที่ที่เขาไปแล้วสบายใจ เฟิร์นเลยว่าให้พาเขาไปบ้างนะและเฟิร์นก็ไปเล่นสเก็ตบอร์ด พอบูเห็นท่าที่เฟิร์นเล่นก็อึ้งมากอยากทำได้แบบเฟิร์น ก็เลยไปขอให้ไซมอนสอนเขาหน่อย ไซมอนเลยบอกว่าถ้าอยากทำท่านั้นได้ต้องมีรองเท้าสเก็ตก่อน พูดแล้วก็หยิบรองเท้ามาให้บูเปลี่ยนแบบไม่คิดตังค์เลย จนบูสงสัยว่าไซมอนให้เขาฟรีจริงๆหรอ และไซมอนก็เริ่มสอนบูทันที ไซมอนที่สอนบูเท่าไหร่บูก็ทำไม่ได้ ไม่กล้าสักทีล้มเป็นตุ๊กตาล้มลุกเลย จนบูบอกว่าเขาทำไม่ได้หรอก ให้เขาไปข้ามอะไรเตี้ยๆแบบกิ่งไม้ได้ไหม ไซมอนก็เลยว่าบูว่าไม่เชื่อในตัวเองว่าจะโดดได้ แล้วก็ชี้ไปที่ลูกน้องของเขาที่ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาเล่นใหม่ บูก็บอกว่าเขาไม่ได้เก่งแบบนั้นอย่าเอาเขามาเทียบกันเลย ไซมอนก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ที่บูโดดได้3ทีก็ท้อแล้ว ไล่ให้บูกลับไปทำมาให้ได้ แต่บูก็ไม่ว่าตั้งใจเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้สักที ไซมอนก็กดดันเข้าไปอีก พอบูบอกว่าทำไม่ได้ก็บอกให้บูหยุดพูดว่าทำไม่ได้ ถ้าคิดว่าทำไม่ได้มันก็จะทำไม่ได้อยู่แบบนี้เป็นเพราะบูคิดแบบนี้เลยทำให้บูเป็นโรคซึมเศร้าถ้าไม่สู้ก็เตรียมสูญพันธุ์ไปเลยบูก็เลยหันไปบอกว่าเขาห่วยพอใจหรือยังแล้วก็เดินหนีไปไซมอนก็ตะโกนว่าบูว่าให้ไปเลยอย่ามาให้เขาเห็นหน้าอีกนะหมอเบลที่เพิ่งเข้ามาถึงกับเฟิร์นก็ถามหาบูไซมอนก็เลยบอกว่าพูดอะไรไปบูก็ไม่ฟังบอกแต่ว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วก็เดินหนีไปว่าหมอเบลตามใจบูเกินไปที่บูเป็นแบบนี้ก็เพราะชอบทำตัวอ่อนแอหมอเบลเลยพยายามโทรหาบูแต่โทรไม่ติดเลยบอกให้เฟิร์นช่วยโทรก็โทรไม่ติดเลยเฟิร์นเลยบอกว่าเธอนึกออกว่าบูไปที่ไหนเดี๋ยวเธอไปดูให้ไซมอนที่ได้ยินก็บอกว่าจะอะไรขนาดนั้นคนอ่อนแอแบบนั้นเดี๋ยวก็กลับมาหมอเบลก็ว่าบูไม่ได้อ่อนแอด้วยตัวเองมันเป็นที่โลกว่าไซมอนว่าที่บอกว่าเรื่องที่บูทำมันง่ายนิดเดียวถ้ามีคนมาบอกว่าลานยักษ์มันก็ง่ายนิดเดียวมันจะง่ายขึ้นสำหรับไซมอนไหมคนที่อยากทำอะไรให้สำเร็จแบบไซมอนก็น่าจะเข้าใจไม่ใช่หรอว่าคนที่อยากทำให้สำเร็จแต่มันไม่มั่นใจในตัวเองเป็นยังไงไซมอนได้ยินก็ถึงกับนิ่งไปเลยหมอเบลก็ถึงกับร้องไห้ออกมาโทรไปหาพ่อบูถามว่าบูอยู่กับพ่อไหมพ่อก็เลยบอกว่าบูตีแบดอยู่ที่สนามหมอเบลก็เลยรู้ว่าพ่อไม่ได้อนุญาตให้บูมาเล่นสเก็ตจริงๆพ่อถามหมอเบลว่ามีธุระอะไรกับบูหรือเปล่าหมอเบลก็ได้แต่เงียบทางด้านเฟิร์นที่ออกมาตามหาบูบนดาดฟ้าโรงเรียนก็เจอบูอยู่จริงๆด้วยเฟิร์นไปถึงก็ชวนบูคุยบูก็เอาแต่นั่งร้องไห้น้ำตาไหลพรากบอกว่าที่ไซมอนพูดก็ถูกเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองมีอะไรดีเลยจะให้เชื่อตัวเองได้ยังไงเขาเกลียดตัวเองมากเฟิร์นก็พยายามปลอบจนบูดีขึ้นตัดมาตอนมืดเฟิร์นก็พาบูซ้อนมอไซค์กลับมาที่หน้าร้านของไซมอนมาถึงหมอเบลก็บอกบูว่าอย่าหนีไปแบบนี้อีกบูก็เลยขอโทษหมอเบลแถมยังหันไปขอโทษไซมอนอีกไซมอนก็บอกบูว่าให้เลิกนิสัยที่มีอะไรแล้วเดินหนีได้แล้วคิดว่าเขาไม่เคยทะเลาะกับลูกน้องเขาหรอแต่ก็ไม่เคยมีใครเดินหนีเขาบูก็เลยเดินไปหาไซมอนใกล้ๆไซมอนก็หยิบกิ่งไม้มาให้บูบอกให้ลองข้ามกิ่งไม้นี้ดูก่อนก็ได้ถ้ายังไม่อยากข้ามวันนี้ก็ไปข้ามวันอื่นแต่อย่าทิ้งความตั้งใจนี้บูก็รับกิ่งไม้ไปบอกว่าเขาไม่สัญญาได้ไหมว่าเขาจะข้ามได้แล้วก็ขอว่าอย่าโกรธเขาถ้าเขาทำไม่ได้เขาห่วยเขาเชื่อตัวเองแบบไซมอนไม่ได้ไซมอนก็เลยพูดแบบเท่ๆว่าถ้าไม่เชื่อในตัวเองก็ให้เชื่อในตัวเขาที่เขาเชื่อในตัวบูบูก็ถึงกับยิ้มทั้งน้ำตาเลยและไซมอนก็ดึงบูมากอดจนตัวเองน้ำตาคลอและพวกไซมอนก็พากันลาบูกับหมอเบลไปขอนแก่นพอทุกคนออกรถไปหมอเบลก็บ่นบูใหญ่เรื่องที่โกหกเขาเรื่องเล่นแบดบอกว่าเขาคิดว่าบูมีอะไรจะคุยกับเขาซะอีกบูก็บอกว่าพูดความจริงไปพ่อก็ไม่ยอมอยู่ดีหมอเบลก็เลยปลอบว่าอะไรอะไรมันอาจจะไม่ได้แย่แบบที่บูคิดก็ได้ถามบูว่าต้องไปเจอพ่อที่สนามแบดกี่โมงพอบูดูเวลาก็ต้องแทบช็อกเพราะมันเลยเวลาที่พ่อจะมารับแล้วและทันใดนั้นเองพ่อก็โทรเข้ามาแต่บูก็ไม่ได้รับสายพ่อส่งไลน์มาถามว่าบูอยู่ที่ไหนพร้อมกับส่งรูปคนสอนแบดที่ยืนหน้าเจียมเจียมอยู่มาด้วยพ่อดูโกรธบูมากที่บูไม่ตอบจนขึ้นมึงขึ้นกูกับบู บูที่เห็นแบบนั้นก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ หมอเบลก็พยายามบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปส่งเองแล้วคุยกับพ่อให้ บูก็ยืนตัวสั่นบอกว่าพ่อไม่เคยพูดมึงกูกับเขาเลย พ่อต้องโกรธเขามากแน่ๆ แล้วอยู่ๆบูก็วิ่งหนีหมอเบลไปเรียกรถของไซมอนไว้ บอกว่าเขาขอไปกับไซมอนด้วย เขาโกหกเรื่องที่พ่อให้มาเล่นสเก็ต ตอนนี้พ่อเขารู้ความจริงแล้ว พวกไซมอนก็เลยให้บูขึ้นรถไปด้วยกัน หมอเบลก็รีบขึ้นรถทันทีขึ้นไปถึงบนรถก็กรี๊ดใหญ่ก่อนที่จะขับรถตามออกไป เรื่องราวจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ ถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 800 ไลค์ เราจะรีบทำให้ดู จบลงไปแล้วสำหรับ sos skate ซึมซ่า EP 4 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย